ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม 3 โมง 43 นี่ก็ยังมีชุดสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่นะครับ พวกเราสี่หน่อก็ตาม take care นะครับ นำโดยคาจิโมะ ช่างทีตัวตึง หัวหน้าเอ และติ๊กเจ็ดรายงานนะครับ นี่เนี่ย กลางป่าเขาลำเนาไพร ยุงก็เยอะ ผึ้งก็เยอะ ชานรงค์ก็เยอะ
ขณะนี้พวกเราสตาฟชุดสุดท้ายสี่นาย ได้ทำการช่วยกันประคองน้องๆ ให้ออกจากป่าอันแสนหฤโหด S1 นี้ไปให้ได้ พวกเราชาวเอนดูโรสายป่าจะไม่ทิ้งใครไว้ เข้าด้วยกันก็ต้องออกด้วยกัน ยกเว้นหลงป่าแบบลุงตัวตึง หลงยังไงให้เพื่อนหาไม่เจอ ถ้า นี่คือชุดสุดท้ายในป่า S1 แห่งนี้ ถ้าไม่มีเราแล้วก็จะไม่มีใครเลย
ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม เจอรถหรูในตำนานอีกแล้ว
รถหลุจบการรายงาน